เออ
จูบหนังตีบักบ้า หืนโพด
แบบใดมึงนี่
กูฮู้แล้วตามกูมานี่
มึงคุยเด้อมึงรู้จักเขา
เอ้าบักฮานี่แหม
เธอจำเราได้ไหม
ได้โถทำไมเราจำเธอไม่ได้ล่ะ
หรอ ดีจัง จำเราได้ด้วยอะ
แหมก็จำได้แหละก็ตอนนั้นที่เธอย้ายไปเรียนกรุงเทพกับพ่อแม่ตอนป.1 ไง
ย้ายไปตอนป.2
เออนั่นแหละก็ป.1 จะขึ้นป.2 ไง
หรอ แล้วนี่ทำอะไรกันอยู่หรอ
อ๋อ คุยแผน
แผน แผนอะไรหรอ
ไทยโบราณอะพอดีแม่มันจะนวดแผนไทยโบราณแม่นบ่โชค
เออแมนแมน
แล้วนี่มาเล่นด้วยกันแต่เช้าขนาดนี้เป็นประจำเลยเหรอ
ก็ไม่หรอกก็มาคุยเรื่องที่ว่าแหละเรื่องนวดแผนไทยให้แม่มันไง
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนนะ
โอเค
เออ เดี๋ยวมาเล่นด้วยนะ
โชคอีหยังคือสิเข้าข้างกูขนาดนี้วะ สมชื่อโชคดีวะ
เอาไปคือปวดแอวเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยเป็นอีหยังเนาะมื้อนี้ เอางานคือบ่ได้เฮ็ดนะคือปวดคักซั่นในแอวเนาะ โอ้ยคือเป็นแปลกๆเนาะมื้อนี้เนาะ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 
เฮ้ยใครวะพี่
เฮ้ยมึงขับรถสาดิ
น่ารักว่ะ
ผู้สาวคนน่ารักแต่ครับมีผู้บ่าวเราไปเนาะ
ไผวะ
อ๋อคนขับคือบักแหลมคนสอนคือไอ้ไม้
มึงรู้จักติ
กูบ่รู้จักดอกก็คนในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะกูบ่ได้สนิทปานนั้น
อย่าให้กูเจอเด้อซุมนี่ จระเข้ฟาดหางเส้นหน้าดอก สบ้า
มึงคือสิเก่งคักเนาะบักห่า
พอโตอยู่เด้อ
เฮ้
เฮ้
เฮ้ย
มานั่งก่อนสิเดี๋ยวเราเอาน้ำให้กิน
ขอบใจนะ แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเราโชดนะ
แล้วโชคมาเล่นบ้านว่าบ่อยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เรามาเล่นว่านว่าบ่อย
เป็นแฟนกับว่าเหรอ
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่
เราเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่อนุบาลแล้ว
อ๋อ
ใช่เธอเรากับไอ้โชคสนิทกันตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ตั้งแต่ที่เธอย้ายไปกรุงเทพโชคก็มาสนิทกับเราพอดี
ใช่ใช่
อ่ะนี่น้ำเย็นๆ
ขอบใจนะแล้วนี่ปิดเทอมกันนานยังอ่ะ
ก็เพิ่งปิดวันนี้แหละ เมื่อวานสอบวันสุดท้าย ก็วันที่เธอมาพอดีนั่นแหละ
อ้าวเหรอ แล้วก็ปิดเทอมก่อนเธอ4 วัน แล้วพ่อกับแม่ก็ให้มาอยู่กับตากับยายนี่
เออโชคเมื่อนี้มึงบอกว่าสิหัดฮ้องเพลงบ่แม่นติวะ
ยังอีก
โชคชอบร้องเพลงเหรอ
อ๋อ ได้นิดหน่อยอ่ะช่วงนี้เรากำลังหัดร้อง ก็ได้บ้าง
เราอยากฟังบ้างอ่ะ
เออเออ เดี๋ยวเราขอเข้าไปเอากีตาร์แป๊บนึงนะ
อืม
มาแม่ มาแม่ กีตาร์ที่ฟังมาเอาไปแต่
อย่างมึงนี่
มึงไม่บอกชมพู่เฮ็ดหยังว่ากูฮ้องเพลงเป็น
เอาก็มึงฮ้องเพลงเป็นบ่แม่น
แม่นอยู่กูฮ้องเพลงเป็นแต่กูฮ้องบ่ม่วน
มึงก็อย่าดูถูกเจ้าของหลาย
เจอไหม
เจอแล้วกำลังออกไป มึงต้องแสดงเว้ยมึงมักเขาบ่แม่นติ
เอาซั่นบ่
เออ
เราก็ไม่ได้ร้องเพราะอะไรหรอกนะ ก็พอร้องได้อะ
อืม
หนึ่งสอง